มาตรการส่งเสริมการปลูกพืชใช้น้ำน้อยในช่วงฤดูแล้ง ด้วยการสนับสนุนให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนไปสู่การปลูกพืชหลากหลาย ในฤดูนาปรัง เป็นหนึ่งในโครงการสำคัญที่ดำเนินการตามนโยบายการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ให้เกษตรกรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และจากแนวทางดังกล่าว เกษตรกรที่จังหวัดสิงห์บุรี เรืออากาศตรีบัญชาเพชรรักษ์ได้นำไปปรับใช้กับพื้นที่เกษตรของตนเอง และได้ประสบความสำเร็จกลายเป็นต้นแบบการเรียนรู้ของเกษตรกรที่สนใจ ซึ่งได้นำไปใช้เป็นแนวทางในการสร้างอาชีพในช่วงที่ไม่มีน้ำทำนา
การปลูกผักเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะใช้น้ำนิดเดียวครับ ผมยกตัวอย่างอย่างของผมเนี่ยที่ปลูกผักเนี่ยปลูกพืชอยู่ประมาณ 2 งานเนี่ยเราใช้น้ำประปา และก็น้ำบาดาลอยู่เนี่ยส่วนน้ำประปาเนี่ยเราใช้อยู่ว่าประมาณเดือนละประมาณแค่ 200-300 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นการตอบโจทย์ได้ว่าใช้น้ำประปาแล้วเนี่ยก็สามารถที่ปลูกผักให้เจริญเติบโตได้ แล้วก็ไม่แพง เรามีรายได้อยู่เดือนละประมาณ10,000ถึง 12,500 บาทครับ
ดังนั้นท่ามกลางวิกฤตภัยแล้ง การปลูกผักแบบยกแคร่คือหนึ่งในทางออกของช่องทางการสร้างรายได้ของเกษตรกรที่สามารถทำได้ง่าย และตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภค ดังตัวอย่างของความสำเร็จที่จังหวัดสิงห์บุรีแห่งนี้